สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องจุก Is my own life กันอีกนะครับ วันนี้มากันในมือถือนะครับ จะบอกวิธีการ ตัดเสียงเพลงออนไลน์ในมือถือเราก็ทำได้นะฮะ ครับ นี่นะครับ ตัดเสียงเพลงออนไลน์ คลิกเข้าไปนะครับ อ่า เหมือนเดิมครับ ตัวแรกเลย ออนไลน์ เอ็ม พี สาม Cutter นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไปตรงนี้เลยนะครับ เปิดไฟล์ นะครับ เปิดไฟล์ อ่า บันทึกเสียง อันนี้ผมยังไม่มีเสียงนะครับ อ่า เรียบร้อย ครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับ เราก็มาเลื่อน นะครับ ตรงที่เรา ไม่เอาออกไปนะครับ นี่นะครับ ตั้งค่าเป็น เอ็ม พี สาม นะกดเซฟ แล้วก็กดบันทึก นี่นะครับกำลังดาวน์โหลดนี่เอากดเข้าไปเปิด บันทึกเสียงเก็บไว้ แล้วเราก็เอาไปตัดกันนะฮะ สวัสดีสวัสดีสวัสดี กดสามจุดเข้าไปกดคำว่าดาวน์โหลด นะครับ มันก็จะไปอยู่ในเครื่องของเรานั่นเองนะฮะ ย้อนกลับไป เอาเลยไปนิดนึงขออภัย ครับ อันนี้ก็มีนะครับ มีหลายส่วนนะครับ มีหลายเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ กดเข้าไปนะครับ เอาไฟล์มา ไฟล์ไหนดี ไฟล์อะไรเนี่ยจำไม่ได้ ไฟล์วิดีโอ อ่า นี่นะครับ เราก็ ตัดเสียงของคุณทันที ครับมีหลายเว็บไซต์นะครับ ที่สามารถทำได้นะฮะ ในมือถือนะครับ เราจะมีเสียง จากคลิปวิดีโอ เสียงที่เราบันทึกเอง เสียงที่เราร้องเพลง หรือว่าเพลงที่เราโหลดเข้าไว้ในเครื่อง เราจะตัดให้มันสั้นลงเพื่อจะไปทำ ใส่คลิปนู่นคลิปนี่ หรือว่าจะทำเป็นลิงโทนในมือถือนะฮะ ตัดเสียงตัด ให้มันสั้นลงให้มันได้ตามที่เราต้องการนะครับ นะฮะ ง่ายๆไม่ต้องพึ่งพา โปรแกรมตัดต่ออะไรมากมายนะครับ อันนี้สำหรับงานชั่วคราวนะครับ งานง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับอ่านี่ผมก็กำลัง บันทึก การ ตัดต่อนะฮะ จาก วิดีโอมาเป็น audio นะฮะ สามารถทำได้หลายๆอย่างครับ แปลงไฟล์นะครับ บางทีเราทำวิดีโอแล้วไฟล์มันใหญ่ส่งให้เพื่อนไม่ได้ ก็มาแปลงไฟล์กันใน โปรแกรมออนไลน์นะครับ นี่นะครับ ก็มาประมาณนี้เราก็กดสามจุด ก็กดดาวน์โหลดนี่นะครับ มันก็จะบันทึกให้เรานะฮะ ไรนี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ มันก็อยู่ในเครื่องนั่นแหละนะครับ หวังว่า นำไปใช้กันได้นะครับ เผื่อใครจะ ต้องการการเร่งด่วนในการตัดต่อนะฮะ ไม่สะดวกที่จะใช้งานตัดต่อระยะระยะเวลา ยาวนานนะครับ ใช้โปรแกรมออนไลน์ได้นะครับ จากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ค้นหาคำว่า ตัด เสียงออนไลน์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ